นี่ไงเวทีอยู่นี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่เจปาร์คนิฮอนมูระนะคะ วันนี้เรามีเวทีที่น่าสนใจนะคะสำหรับน้องๆที่ต้องการแสดงความสามารถนะคะ เวทีของเจปาร์คนิฮอนมูระนะคะ ยินดีเปิดให้กับน้องๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะจากบ้านลาวาแฟมิลี่นะคะ ที่พาน้องๆมาร่วมงานกับทางทางเจปาร์คนิฮอนมูระครั้งนี้นะคะ วันนี้เราก็จะมีการแสดงอยู่ประมาณ ห้า ชุดนะคะ ก็จะมีของน้องมิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา ยี่สิบห้านาทีหรือสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการแสดงของน้องมิ้นนะคะ เป็นการเต้นนะคะ แล้วก็เป็นของทางร้านทางนาฏศิลป์ของครูเจมส์นะคะ ก็คือชุดของการแสดงว่า Color of Japan and สยามนะคะ ก็จะเป็นการผสมผสานระหว่างการรำของญี่ปุ่นกับของไทยนะคะ ที่นำมา mix กัน และอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นทางพี่พีทนะคะ พี่พีทหรือครูสอนเต้นของทางบ้านลาวานะคะ แล้วก็จะเป็นน้องกันนะคะ น้องกันสาวน้อยนะคะ มากประสบการณ์คนนี้นะคะ <laughs> หลังจากโควิดก็ไม่ได้เจอกับน้องๆเลยนะคะ วันนี้เรามีโอกาสได้รวมตัวกัน แล้วก็จะปิดท้ายจากพี่พีทนะคะ ครูของบ้านลาวาที่จะมาสอนเต้นในอนาคตนี้นะคะ อีกชุดหนึ่งนะคะ งั้นเดี๋ยว แขกผู้มีเกียรตินะคะ ถ้าได้ยินเสียงตรงนี้นะคะ ขอเชิญที่กลางลานตรง บริเวณที่สนามตรงเจปาร์คตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวอีกประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ น้องๆพร้อมแล้ว เราก็จะเริ่มทำการแสดงหรืออาจจะก่อนหน้านี้นะคะ เพราะว่าเรากลัว เดี๋ยวฝนจะตกนะคะ เดี๋ยวสักครู่พบกันค่ะ สำหรับชุดแรกนะคะที่เราจะให้พบก็คือน้องมิ้นนะคะ วันนี้ขอน้องมิ้นมาเป็นชุดแรกเลยพร้อมไหมคะ พร้อมค่ะน่ารักมากเลยน้องมิ้นนะคะวันนี้น้องมิ้นจะมาเต้นในเพลง กักตัวในหัวใจเธอนะคะอ่ะน้องมิ้นขึ้นเวทีเลยค่ะ เก่งมากเลย สวัสดีสวยๆสิคะสวัสดีค่ะ พร้อมไหมคะโอเค
น้ำมูกไม่ไหลไอจามไม่มีอุณหภูมิร่างกายสามสิบเจ็ดดีกรีหมอวินิจฉัยว่าอาการปกติไข้หวัดไม่มีโควิดก็ไม่เจอ
แต่ทำละไมฉันแล้วมันก็วนกระวายไม่ได้เจอหน้าเธอมันจะไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเหมือนคนจะเป็นไข้เพิ่งเริ่มเข้าใจ ว่าไม่ได้ติดโควิดแต่มันติดใจเธอ
อยากโดนกักตัว กักหัวใจไว้ในใจของเธอ เพื่อลดอาการพลัำเพลอที่ใจอยากเจอและคิดถึงเธอผู้เดียว
อยากโดนคุมขัง ขังอยู่ไว้ที่มีแต่ฉันเพียวเพียว เมาจองหมดใจไม่ใครมาเกี่ยวขอจองคนเดียวทั้งใจ
Hey yo เช็คอินเลยได้ไหมขอเข้าไปกักตัวข้างในสิบสี่วันก็คงไม่หายตลอดชีพไปเลยได้ไหมหมอหมดเลยได้ไหมหมอจะหมดที่ห้องหัวใจไม่ให้ใครเข้ามาวุ่นวาย Say goodbye ให้มีแต่ฉันคนเดียว นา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 
น้ำมูกไม่ไหลไอจามไม่มีอุณหภูมิร่างกายและสามสิบเจ็ดดีกรีหมอวินิจฉัยว่าอาการปกติไข้หวัดไม่มีโควิดก็ไม่เจอ
แต่ทำไมฉันแล้วมันก็วนก็วายไม่ได้เจอหน้าเธอมันจะไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเหมือนคนจะเป็นไข้เพิ่งเริ่มเข้าใจ ว่าไม่ได้ติดโควิดแต่มันติดใจเธอ
อยากโดนกักตัว กักหัวใจไว้ในใจของเธอ เพื่อลดอาการพร่ำเพ้อที่ใจอยากเจอและคิดถึงเธอผู้เดียว
อยากโดนคุมขัง ครั้งเดียวไว้ในใจมีฉันเพียวเพียวเมาจองหมดใจไม่ให้ใครมาเอี่ยวขอจองคนเดียวทั้งใจ
Just one two three อ่ะเช็คอินเลยดีไหมขอเข้าไปกักตัวข้างในสิบสี่วันคงยังไม่หายแต่เราฉีดไปเลยดีไหม เอาหมดเลยดีไหมหมดทั้งหมดสี่ห้องหัวใจไม่ให้ใครมาวนมาวาย Say goodbye ให้มีแต่ฉัน ให้มีแต่ฉันคนเดียว ชิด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 อ้าวใครอะ ลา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  ลาลา ลาลา
สนใจมากักตัวห้องเราเปล่า
เก่งมากค่ะตบมือให้น้องมิ้นด้วยนะคะ อ่า น้องมิ้นมารับของที่ระลึกจากบ้านลาวาด้วยนะคะ มาทางนี้เลยลูก มาเลยค่ะ ยิ้มตลอดเลย <laughs> ขอบคุณนะคะ ไปเลยอ่ะลงด้านนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ